วันนี้มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังค่ะ เนื่องจากว่าตัวแทนใหม่ที่ก้าวเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับมิตรแท้ประกันภัย น้องเปิดหน้าร้านเป็นร้านขนส่งเอกชนค่ะ แล้วเราเจอกันใน เฟซนะคะ เจอกันหน้าเฟซ ติ๊กเองก็เอ๊ะหน้าร้านเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่า มันดูแล้วถูกชะตานะคะ ก็เลยเดินทางไปหาน้อง พอไปพูดคุยน้องรับโอกาสค่ะ กับการก้าวเข้ามาเป็นตัวแทนกับมิตรแท้ประกันภัย และที่สำคัญสอบแล้วนะคะ มีใบอนุญาตแล้วเรียบร้อยค่ะ ปกติน้องจะส่งในส่วนของงานภาษีพรบซึ่งเป็นรายได้เสริมของคนที่ทำอาชีพนี้มาฝากต่ออย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะ รายได้เกิดขึ้นน้องบอกว่าโอ้โหพี่รู้งี้หนูทำตั้งนานแล้ว ที่สำคัญค่ะทุกคนเมื่อวาน จะเล่าให้ฟังว่าน้องโทรมาหาน้องดีใจมากๆค่ะ น้องบอกว่าพี่รู้ไหมว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาหน้าร้าน แล้วสอบถามงานประกันรถยนต์ แล้วหนูรู้สึกตื่นเต้นมากเขาบอกทำไมอะหนู ก็เขามาถามว่ารถเนี่ย20 กว่าปี สามารถทำประกันได้ไหม เพราะเขาถามมาหลายที่แล้วค่ะ เขาบอกว่าหลาย ๆ ที่ปฏิเสธเขาแล้วก็ทำหน้างงๆ ฉะนั้นมาถามร้านหนู หนูก็เลยบอกว่า อ๋อทำได้พี่ แต่ว่ารถพี่ที่อายุเกิน 20 ปีขึ้นไปแล้ว ต้องถามว่าวันนี้พี่ใช้รถคนเดียว สมรรถนะของรถของพี่ก็ยังวิ่งได้ปกติใช่ไหมคะ ใช่เขาบอกแต่ที่อยากทำเพราะถ้าเกิดเหตุแล้วอะ ไปเฉี่ยวไปชนคนอื่นอะเราไม่มีเงินไปเยียวยาคนอื่น น้องก็เลยแนะนำในส่วนของประกันภัยประเภท 3 ให้กับลูกค้า เป็นรถ Honda CRV รุ่นเก่านะคะ รุ่น ปี 2000 รุ่นปี 2000 ถ้าติ๊กจำไม่ผิดนะ นะคะเมื่อวานก็เลยได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าน้องเล่าให้ฟัง หนูก็เลยคุยแล้วก็แนะนำให้กับลูกค้า แล้วลูกค้าบอกว่าโอ้โหเนี่ยต้องการตัวแทนแบบนี้สื่อสารให้หน่อย ว่ามีความคุ้มครองแบบประกันภัยแบบไหนที่ตรงกับอายุรถของเขา แล้วก็ตรงกับการใช้งานของเขา เมื่อวานตัดสินใจค่ะ ลูกค้าตัดสินใจซื้อประกันภัยกับตัวแทนของเราเองนะคะ กับตัวแทนมิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้เคหะแหลมฉบัง ก็เก็บเบี้ยประกันภัยมา 2,800 นะคะ เบี้ย 2,800 แต่น้องมีรายได้นะคะ 400 กว่าบาท น้องบอกว่าพี่รู้ไหมว่านี่เป็นรายได้ที่ เป็นรายได้จากงานขายประกันภัย เพราะน้องเพิ่งเข้ามาได้เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้น ปกติน้องจะมีรายได้จากงานพรบต่อภาษีรถจักรยานยนต์ด้วย แล้วก็รถยนต์เป็นบางส่วน แต่วันนี้น้องสามารถเปิดประกันภัยประเภท 3 ให้กับลูกค้าได้ ตัวเราเองเป็นคนแนะนำเราก็รู้สึกว่า โหนี่เป็นสิ่งที่ คนที่ได้รับโอกาสเขามีความสุข ส่วนเราอ่ะเป็นคนให้ เราก็มีความสุขใจยิ่งกว่า นี่แหละค่ะ อาชีพนี้ที่ติ๊กต้องบอกว่าติ๊กเองอ่ะอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนเนาะว่า เราสามารถก้าวเข้ามาทำอาชีพนี้ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าท่านจะมีความรู้หรือไม่มี เพราะน้องท่านนี้เขาก็ไม่มีความรู้ใด ๆ เลย แต่ว่าเป็นการสื่อสารระหว่างผู้แนะนำกับคนรับโอกาส ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน เป็นระบบเขาเรียกว่าระบบพี่สอนน้อง พี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงคอยดูแลกันตลอดเส้นทางนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจอลูกค้ากลุ่มไหน หรือว่าลูกค้าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับประกันภัยประเภทใด เราพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ตลอดเวลา อบอุ่นใจทุกครั้งค่ะ ที่มีตัวแทนโทรมาหาบอกว่าดีใจแล้วก็เขามีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าควบคู่กับงานประจำ ฉะนั้นท่านใดสนใจค่ะ อยากมีรายได้เสริมนะคะทำควบคู่กับงานประจำ สอบถามตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยได้ เพราะมิตรแท้เปิดโอกาสให้กับเราทุกคนก้าวเข้ามาค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่พื้นที่ใด อยู่คนละพื้นที่ปัจจุบันนี้งานออนไลน์เนาะ เราสามารถทำผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ติดต่อกันสื่อสารกันนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ พูดถูกพูดผิด เดี๋ยวก็จะตกอีสาน เพราะว่าเป็นคนอีสานเด้อ เป็นคนอุบล เว้าไปเว้ามากันลิ้นพันกันเด้อค่ะ <laughs> ไผอยากสอบถามรายละเอียดหรือว่าอยากมีอีกหนึ่งอาชีพ ไปเฮ็ดควบคู่กัน มาค่ะ มาเรียนรู้ไปพร้อมกัน เพราะระบบของเฮาชัดเจนค่ะ อยากให้ตัวแทนทุกคนมีรายได้ไปนำกันเด้อ